สวัสดีครับมาดูคู่มวยนะครับพร้อมฟอร์มหลังศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ นะครับเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถ่ายทอดสดนะครับตรงจากวิกหมอชิดนะครับเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับมาดูคู่ที่หนึ่งเลยนะครับเปิดหัวนำรายการครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่สิบสี่นะครับคู่นี้นะครับแย่งกันเข้ารอบแปดคนสุดท้ายนะครับใครชนะจะเข้าสู่รอบแปดคนสุดท้ายนะครับส่วนผู้แพ้ตกรอบครับมาดูแดงก่อนเลยครับแดงก็เป็นทางด้านลมหวนสิทธิ์ลมหนาวนะครับพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นเด่นของแฮจ่ายุทธกองสืบนะครับหรือว่าเด่นของแฮววิชยานะฤพลนะครับคู่นี้ตัดเชือกกันนะครับใครชนะจะได้เข้าสู่รอบแปดคนครับส่วนผู้แพ้ตกรอบจะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ครับคู่ที่สองคู่ค้ำของรายการครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่สิบสี่ครับใครชนะเข้าสู่รอบแปดคนสุดท้ายต่อไปครับส่วนผู้แพ้ตกรอบครับหลังจากมวยคู่ที่สองชกเสร็จนะครับจะมีการจับฉลากประกบคู่มวยนะครับรอบแปดคนสุดท้ายว่าใครเจอใครนะครับมาดูแดงก่อนเลยครับแดงเป็นพยัคฆ์คำรณมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นเพชรสมบัติหมอเบสกมรานะครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ครับมาดูคู่ที่สามครับรองคู่เอกของรายการครับแดงก็เป็นเพชรช่อฟ้าพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับหรือว่าชื่อเดิมก็เป็นทางด้านเจ้าจอมยุทธจิ๋ววอรุ่งทวีนะครับ กลับมาไฟนี้นะครับถือว่าเปลี่ยนชื่อมาชกกันนะครับ ไปซ้อมอยู่สิบสามเหรียญนะครับ Power นะครับอยู่กับทางด้านแสนชัยนะครับพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ พบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นเฉียบคมนะครับสิทธิ์จากันนะครับเคยแพ้คะแนนมาหนึ่งครั้งนะครับน้ำเงินเฉียบคมครับคู่นี้นะครับเป็นมวยแก้มือครับน้ำเงินเฉียบคมขอแก้มือครับจะต่อยที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ มาดูคู่ที่สี่เลยครับคู่เอกนำรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเมษายนครับแดงก็เป็นคิงเกียรติเจริญชัยนะครับพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านฟ้าสถานราชานนท์นะครับถือว่าฟอร์มสดมากๆนะครับน้ำเงินฟ้าสถานราชานนท์เจ็ดไฟยังไม่แพ้เลยนะครับจะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับเป็นคู่เอกนำรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีครับคู่มวยนะครับอาจมีการปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาครับ มาดูมวยคู่ที่หนึ่งนะครับของรายการครับเปิดหัวนำรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีครับแดงนะครับลมหวนสิทธิ์ลมหนาวนะครับพบน้ำเงินนะครับก็เป็นเด่นคองแฮววิชยานะฤพลนะครับหรือว่าเด่นของแฮจ่ายุทธกองสืบตัวเดียวกันนะครับ คู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่สิบสี่ครับใครชนะเข้าสู่รอบแปดคนสุดท้ายต่อไปครับส่วนผู้แพ้ตกรอบครับ มาดูคู่ที่หนึ่งนะครับเปิดหัวนำรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับมวยรอบปูนเสือครั้งที่สิบสี่ครับมาดูแดงก่อนเลยครับทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นลมหวนสิทธิ์ลมหนาวนะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับดักเตะดักต่อยนะครับหนักหน่วงรุนแรงวงในนะครับมีขวางหน้านะครับไล่แขนปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นนะครับบูสู้ดีครับแข็งแกร่งทรหดครับ จังหวะฝีมือ ไอ คิว สมองมวยดีครับหลักเหลี่ยมมวยดีครับอาวุธครบเครื่องหนักแรงวงในนี่ปั้มตีสู้ครับเหนียวแน่นแข็งแรงสามฟอร์มหลังครับมีชนะคะแนนโจโจ้สอสำนักบกวันที่เจ็ดพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่พัทยาแพ้คะแนนมเหศักดิ์พิทักษ์ป่าผาแดงเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ช่องเจ็ดสีครั้งสุดท้ายครับชนะคะแนนฤทธิเดชนายพลคนขอนแก่นเมื่อวันที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ช่องเจ็ดสีนะครับไฟนั้นได้ลูกนับค้ำนะครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นทางด้านเด่นคองแฮนะครับววิชยานะฤพลนะครับหรือว่าเด่นคองแฮจ่ายุทธกองสืบตัวเดียวกันนะครับเป็นมวยนะครับประเภทจังหวะฝีมือนะครับครบเครื่อง ไอ คิว สมองมวยนี่ยังดูว่าเป็นรองคู่ต่อสู้นะครับแต่ว่าจังหวะนะครับวงในนี่มีไล่แขนปั้มรัดมัดตีนะครับเหนียวแน่นแข็งแรงบูดุดันนะครับทรหดครับ ศอกดีศอกคมครับถ้าทรหดถือว่าดีเยี่ยมครับ วงในนี่ไล่แขนปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแรงครับคู่นี้นะครับอยู่ที่การยืนระยะนะครับ ใครซ้อมมาไม่ดีมีโอกาสที่จะแพ้ได้เลยนะครับสามฟอร์มหลังครับมีชนะคะแนนวุฒิเดชเล็กชาวโคยูฮะอีซูซุนะครับที่จังหวัดสงขลาชนะเทนเกิลน็อกเอาท์ยกที่หนึ่งบ้านดอนลูกบ้านใหญ่เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ช่องเจ็ดสีนะครับวันนั้นขึ้นมาปล่อยตัวยกที่หนึ่งนะครับคู่ชก บ้านดอนลูกบ้านใหญ่นี่ตะคริวกินขานะครับขาพลิกครับ ครั้งสุดท้ายครับไปแพ้คะแนนให้กับทางด้านมเหศักดิ์พิทักษ์ป่าผาแดงเมื่อวันที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ช่องเจ็ดสีครับ มาดูมวยคู่ที่สองนะครับก็เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่สิบสี่นะครับ ใครแพ้ตกรอบนะครับส่วนผู้ชนะจะได้เข้าสู่รอบแปดคนสุดท้ายนะครับเพื่อไปทำการจับฉลาก นะครับต่อไปครับมาดูแดงก่อนเลยครับทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นพยัคฆ์คำรณมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นเพชรสมบัติหมอเบสกมรานะครับจะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับเป็นคู่ค้ำนะครับของรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีครับ มาดูคู่ที่สองนะครับคู่ค้ำของรายการนะครับมาดูแดงก่อนเลยนะครับฝ่ายแดงก็เป็นพยัคฆ์คำรณมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับตัดเชือกนะครับใครชนะเข้าสู่รอบแปดคนนะครับส่วนผู้แพ้ตกรอบครับ เป็นมวยนะครับจังหวะฝีมือนะครับเตะต่อยหนักแรงบูดุดันครับสู้ดีครับจังหวะฝีมือ ไอ คิว นะครับผิวโตดีหลักเหลี่ยมฝีมือมวยสมองมวยดีครับ วงในนี่มีไล่แขนนะครับปั้มรัดนะครับมัดตีเหนียวแน่นแข็งแรง ขวางหน้าค้ำแทงเก่งนะครับฝีมือ ไอ คิว มวยดีครับวงในไล่แขนขวางหน้าค้ำแทงปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแรงครับ สามฟอร์มหลังมีแพ้เทนเกิลน็อกเอาท์ยกที่สี่วิษณุพรสจต้อยแปดริ้วเมื่อวันที่สิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่ราชดำเนินชนะคะแนนหยกมรกตเอ็มยูเดนเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่ช่องเจ็ดสีครั้งสุดท้ายครับชนะคะแนนชิงดำชาวโคยูฮะอีซูซุเมื่อวันที่เก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่ช่องเจ็ดสีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นทางด้านเพชรสมบัติหมอเบสกมรานะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องเก๋าเหลี่ยมเชิงดีครับดักเตะดักแทงขวางหน้าค้ำแทงนี่ถือว่าทำได้ดีนะครับอาวุธครบเครื่องครับหนักหน่วงรุนแรงวงในมีลูกไล่แขนนะครับขวางหน้าปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแรงไล่แขนเก่งครับขึ้นคอนี่คีบตีเหนียวแน่นแข็งแรงครับการยืนระยะปลายๆนี่ถือว่าใช้ได้ครับเก๋าเก่าเกมครับเหลี่ยมเชิงดีครับสามฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนเพชรชูเมืองชอชูเมืองเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ช่องทีสปอร์ตชนะคะแนนปตักทองสออรุณพันธ์เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ช่องเจ็ดสีครั้งสุดท้ายไปแพ้เทนเนเกิลน็อกเอาท์ยกที่สี่สกุลชัยเล็กดาบแปงนครบาลเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ช่องเจ็ดสีครับ มาดูมวยคู่ที่สามนะครับซึ่งถือว่าเป็นรองคู่เอกของรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับมาดูทางด้านฝ่ายแดงเลยครับแดงก็เป็นเพชรช่อฟ้า พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับค่ายใหญ่หน้าเสือน้ำเลี้ยงดีนะครับซ้อมสิบสามเหรียญพาวเวอร์ครับชื่อเดิมก็เป็นทางด้านจอมยุทธจิ๋ววอรุ่งทวีนะครับตัวเดียวกันนะครับ พบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นเฉียบคมสิทธิ์จ่ากันคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับเป็นรองคู่เอกของรายการครับคู่นี้เคยต่อยกันมาหนึ่งครั้งนะครับที่สนามมวยลุมพินีครับผลปรากฏว่าทางด้านฝ่ายแดงเพชรช่อฟ้านี่เอาชนะคะแนนมาได้หนึ่งครั้งครับ มาดูมวยคู่ที่สามนะครับซึ่งถือว่าเป็นรองคู่เอกของรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับมาดูแดงก่อนเลยครับแดงก็เป็นเพชรช่อฟ้าพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับหรือว่าเจ้าจอมยุทธจิ๋ววอรุ่งทวีตัวเดียวกันนะครับเคยชนะคะแนนมาหนึ่งครั้งนะครับ เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับหมัดเท้าเข่าศอกนี่ออกได้หนักหน่วงรุนแรงนะครับประเภทเตะขาต่อยหมัดนะครับ หนักแรงครับอาวุธคม ถือถือว่ากลับมาภาคใหม่นี่นะครับซ้อมค่ายใหญ่นะครับสิบสามเหรียญพาวเวอร์นะครับหน้าเสือนะครับน้ำเลี้ยงดีครับ วงในนี่มีไล่แขนนะครับปั้มรัดนี่มัดตีเด้งตีครับเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงครับจังหวะฝีมือครับ ไอ คิว เหลี่ยมมวยสมองมวยนี่ดีครับ วงในครับปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นนะครับเสริมเข่ามานะครับแข็งแกร่งแข็งแรงครับสามฟอร์มหลังมีแพ้เทนเนเกิลน็อกเอาท์ยกที่สองพิชิตชัยอบตกัมพีเมื่อวันที่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย แพ้คะแนนกำพลเล็กอบตกัมพีเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครั้งสุดท้ายไปชนะคะแนนเฉียบคมสิทธิ์จากกันเมื่อวันที่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่สนามมวยลุมพินีรามอินทราครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นทางด้านเฉียบคมสิทธิ์จากกันนะครับเคยแพ้คะแนนมาหนึ่งครั้งนะครับ ไฟนี้นะครับมาขอแก้มือนะครับเป็นมวยประเภทนะครับจังหวะนะครับฝีมือ ไอ คิว มวยนะครับ จังหวะฝีมือ ไอ คิว สมองมวยดีครับอาวุธนี่ออกได้หนักหน่วงรุนแรงครับดักเตะดักแทงนะครับปั้มรัดมัดตีแข็งแรงแทงลึกครับศอกคมครับ ถือว่า คู่นี้นี่ใครพลาดนี่มีโอกาสหล่นได้เลยนะครับคู่นี้ครับวงในนี่มีไล่แขนปั้มรัดมัดตีครับลูกรัดล่างนี่ถือว่าทำได้ดีนะครับทำได้เก่งนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆมานี่ยังไม่รู้จักคำว่าชนะเลยนะครับ วงในนี่ปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแรงดีนะครับสามฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนเพชรชาติชายชาวไร่อ้อยเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแพ้คะแนนฉมวกเพชรลูกพระบาทเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ครั้งสุดท้ายครับไปแพ้คะแนนให้กับเพชรช่อฟ้า พีเคแสนชัยมวยไทยยิมเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่เวทีมวยลุมพินีรามอินทราครับ มาดูมวยคู่ที่สี่นะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่เอกนะครับนำรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับ มาดูทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็เป็นทางด้านคิงเกียรติเจริญชัยนะครับพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นฟ้าสถานราชานนท์นะครับ คู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับเป็นคู่เอกนำรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีครับ มาดูมวยคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับมาดูแดงก่อนเลยครับก็เป็นคิงเกียรติเจริญชัยนะครับ เป็นมวยครับบูครับดุดันครับเข่าในนี่แข็งแกร่งแข็งแรงครับปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นครับ จังหวะฝีมือ ไอ คิว มวยนี่ถือว่ายังเป็นรองทางด้านคู่ต่อสู้นะครับแต่ว่า จังหวะวงในเนี่ยปั้มรัดนะครับมัดตีไล่แขนเก่งนะครับดันแทงสู้ขยันดีครับออกอาวุธบูสู้ดุดันดีนะครับจังหวะฝีมือ ไอ คิว มวยวงนอกเนี่ยเป็นรองคู่ต่อสู้นะครับแต่ว่าวงในนะครับปั้มตีปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแรงครับ ได้เปรียบหน้าเสือนะครับถือว่าหน้าเสือนี่ดีกว่าแรงกว่านะครับแต่ว่าจังหวะหลักเหลี่ยม ไอ คิว ฝีมือมวยเนี่ยเป็นรองทางด้านคู่ต่อสู้นะครับ สามฟอร์มหลังครับมีชนะคะแนนพันพยัคฆ์สิทธิ์จ่าติ๊กเมื่อวันที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่จังหวัดสตูล แพ้คะแนนพันพยัคฆ์สิทธิ์จ่าติ๊กเมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่ช่องเจ็ดสีครั้งสุดท้ายนะครับไปชนะเทนเกิลน็อกเอาท์ยกที่สองเดชกมลหิมาลายิมเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่สนามมวยราชดำเนินครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นทางด้านฟ้าสถานราชานนท์นะครับหรือว่าฟ้าสถานนำแสงก่อสร้าง ตัวเดียวกันนะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับ ไอ คิว เหลี่ยมมวยสมองมวยดีครับจังหวะฝีมือพลิ้วโต้ดีครับวงในมีไล่แขนปั้มรัดมัดตีขวางหน้าค้ำแทงครับเหนียวแน่นแข็งแรง ปั้มรัดมัดตีครับแข็งแกร่งแข็งแรงครับการยืนระยะปลายๆดีครับหลักเหลี่ยมดี ไอ คิว มวยดีครับสมองมวยดีกว่านะครับ ฟอร์มหลังนี่ยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับมาดูสามฟอร์มหลังครับมีชนะคะแนนมาประลองสอบุญยงยศเมื่อวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่จังหวัดอุทัยธานีชนะคะแนนทวนกกัมปนาทเมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่สนามมวยช่องเจ็ดสีครั้งสุดท้ายครับไปชนะคะแนนยอดมนุษย์เพชรสุภาพันธ์เมื่อวันที่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่จังหวัดกระบี่ครับ มาดูคู่ที่ห้านะครับถ้ามีเวลาพอนะครับดูครับแดงแสนเดชเมืองหนองบัวนะครับพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นแก่นศักดิ์กีฬาสปอร์ตนะครับคู่นี้ก็จะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยปอนด์นะครับมวยเล็กๆนะครับคู่ที่ห้าครับถ้ามีเวลาพอดูนะครับ มาดูคู่ที่ห้านะครับมาดูแดงก่อนเลยนะครับแดงก็เป็นแสนเดชเมืองหนองบัวครับเป็นมวยตัวเล็กใจใหญ่ครับปอดใหญ่ปลายแรงปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแรงครับบูสู้ดีครับจังหวะฝีมือ ไอ คิว มวยวงนอกครับหลักเหลี่ยมมวยสมองมวยดีครับวงในนี่ รัดล่างนะครับไล่แขนขวางหน้าค้ำแทงเก่งครับปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแรงครับสามฟอร์มหลังมีชนะคะแนนเพชรพะเยาสอศักดิ์พะเยาเมื่อวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่ช่องเจ็ดสีชนะคะแนนไผ่ตันสิทธิ์ปทนะครับตัวปลอมนะตัวปลอมครับเมื่อวันที่สี่มีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่จังหวัดอุดรครับครั้งสุดท้ายไปชนะคะแนนโจน้อยสิทธิ์ครูประพันธ์เมื่อวันที่ยี่สิบสองมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นทางด้านแก่นศักกิราสปอร์ตนะครับเป็นมวยประเภทนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องครับอาวุธหนักหน่วงรุนแรงครับวงในปั้มรัดมัดตีครับเหนียวแน่นแข็งแรงบูสู้ดีครับทรหดแข็งแกร่งแข็งแรงครับจังหวะฝีมือเหลี่ยมตัว ไอ คิว มวยสมองมวยดีครับฝีมือครบเครื่องครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับวงในปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแรงครับฟอร์มหลังนะครับก็มีชนะเทนนิสน็อกเอาท์ยกที่สามซุปเปอร์แบงค์วังหมื่นห้าดาวเมื่อวันที่เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่ช่อง ที จี เอ็น ครับ